มาจ้ะพี่น้อง ลงรถบัสแล้ว แวะไปนิวลุคหน่อยหนึ่งจ้ะ มาจ้ะ มาจ้ะ มาไปร้านจีนบัดนี้ ว่าสิพาอันเลาะย่างไปในเมือง เฮาคือขี้คร้านย่าง เฮาบ่ไปดอก เออย่างเข้าไปในอันนี่มองนี่นะ ในไอ้สตรีทเขานี่นะ สตรีทฟู้ดเขาเนี้ย เขาเข้าแถวเต็ม อาหารเต็มอยู่ แต่เฮาจะมามองนี้ สิมาร้านจีนก่อน มาร้านจีนแล้วร้านไทยบ่ไปดอก เพราะปลาแดะย่างอยู่จ้ะ โอเค ใส่อยู่ใส่ เอาเขาคือซ่อมร้าน โอ้ เดี๋ยวค่อยบ่มักผ้าปิดปากตัวนี้ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเอาอันเก่าค่อย ง่ายดีจ้ะ เดี๋ยวเอ้ยหาก่อน ผ้าปิดปากเจ้าของ ออริจินอลเจ้าของ เฮ็ดเอง เฮ็ดเองใส่เองนักเล่นพ่อน่ะนะจ้ะ ก็ไปก่อน เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ อึ๊บ โอ้ ใส่ก่อน ใส่ผ้าปิดปากก่อน เออ อันนี้จังเป็นออริจินอลเจ้าของ <laughs> นี่ออริจินอล เดี๋ยวนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ออริจินอลเจ้าของจ้ะ มาเบิ่งรถก่อน ย่านรถสวนมาพันได้ไปที่ซอบ นี่ร้านจีน ร้านนูโดล เดี๋ยวเฮาสิข้ามก่อน รถคือหลายแท้ โอ้ย โอ้ย ค่อยเมื่อย จะซื้อของก่อนมันจังสบายเจอหั้นนะ มันจังบ่ต้องยาก จอดแล้วแม่ผู้เฒ่าพ่อใหญ่ เจ้าหาหยัง ค่อยสิข้ามได้นี่ มาค่อยข้ามก็เด้อ บ่มีรถแล้ว มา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  นี่ ร้านจีนหม่องนี้มีหยังแหน่มาเบิ่งจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิปิดก่อน ย่านเขามีให้เขาถ่ายเลยร้านเขาหั้นนะเนาะ โอเคเนาะจ้ะ จ้ะ มาจ้ะ ถามเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าอันเฮาถ่ายวิดีโอได้บ่ เขาบอกว่าโอเคจ้ะ เฮาซื้อหน่อไม้แล้วล่ะ เฮาสิเอาหน่อไม้เมือไว้แกง นี่ อึ๊บ นี่เด้อ เป็นหน่อไม้บ้านเฮาน่ะนะ นี่ เด้อนี่ คักๆ เบิ่งเลยนี่ 3 พาว 20 เองจ้ะ มา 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 มาเลาะต่อ เลาะต่อ อ๋อ มีหอมมา อันนี้มาลิ้นจี่ก็มีด้วยค่ะพี่น้อง หมดเลยเนี่ย มีอันหมากหยังนะ บ้านเฮาฮ้องน่ะนะ หมากมังคุดบ่ จ้ะ มีหมากมีก็มี มะฮุ่งสุกก็มี เออ อันนี้มันหยังเนาะ อ๋อ อันนี้หมากสีดา จ้ะ เบิ่งมีหอมมาทุเรียนพี่น้อง เบิ่งเลยนี่ มีทุเรียนนำพุ้น อ๋อ จ้ะ บ่มีแต่มะเขือ เดี๋ยวเฮาลบไปเบิ่งมือก่อนเด้อซะ เพราะว่ามีมะเขืออยู่ มีมะเขือใสใส บ่มี บ่มีมะเขือจ้ะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฮามาต่อ ปึ๊บ มาจ้ะ ถามเพิ่นแล้วว่าเทควิดีโอก็ได้ เฮาก็ถามเขาก่อนเนาะ ย่านว่าไปสะดวกสลากร้านเขาน่ะนะเนาะ จะแกงหน่อไม้จ้ะวันนี้ เออ แซ่บอีหลี แกงเสือเห็ดเผิ้งเฮาจ้ะ เอามาซื้อเส้นก่อน นี่ไง เส้นนี่แหละ เส้นนี่แหละ อร่อย นี่ไง นี่ไง เส้นนี่แหละเฮาหมักพี่น้อง นี่ นี่แหละ จะเอาสามถุงเลย อ่ะ นี่ไง อึ๊บ ซื้อให้สะใจไปเลย แล้วก็ เดี๋ยวนะ มานี่ มานี่ เส้นก็เอาแล้วล่ะ เพราะว่าผู้เดียวกิน ก็บ่ต้องมาดุนะนะจ้ะ ร้านเพิ่นหลายหลาย ร้านจีน มีหม้อหมูกระทะนำทั้งเทิงพอ มา มา มาโซนนี้เฮา อู้ย ตาย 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 ตายผู้เฒ่า เนาะจ้ะ มาเลาะนี่เด้อ ฮัลโหล จ้ะ มานี้เรามาจะซื้อนี่ไง ซื้อผ้าขี้ริ้ว นี่ไง เห็นแล้ว จ้า ผ้าขี้ริ้วจ้า เดี๋ยวแว่นตาข้อยอยู่ไส มันมีหมูนำหะนะ ผ้าขี้ริ้วนี่ไง มา มาใส่แว่นก่อน โอ้ย ตาย ผู้เฒ่าอยากเป็นวิน ยังบ่ได้กินข้าวหะนะ นี่ไง ต้องเบิ่งว่าตัวนี้ นี่ไง นี่ อันนี้ 30 กีบจ้ะ ผ้าขี้ริ้วจ้ะ อ่ะ ซื้อไปสองถุงที่เพราะเราชอบจ้ะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ สวยเลือกได้จ้ะ นี่ไง นี่ผ้าขี้ริ้วจ้ะพี่น้อง นี่ เอาแล้วสองอัน แต่อันหมูก็มี เหมือนบอกอันนี้ อ๋อ อันนี้คือกันบอกว่า คือว่าเนื้อ เดี๋ยว โอ้ ตัวนี้เป็นอัน